สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คดีปริศนาครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของมาโกส มัตสุนากะ มหาเศรษฐีชื่อดังในบราซิล ผู้ซึ่งเพิ่งลงนามในสัญญาซื้อขายมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็หายตัวไปอย่างลึกลับ 1 สัปดาห์ต่อมา ตำรวจพบกระเป๋าเดินทางแปลกๆ 3 ใบ และร่างของเขาถูกแยกส่วนอยู่ในป่าที่ห่างไกล ภายนอกเขาคืออัจฉริยะด้านการค้าที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เบื้องหลังกลับมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมอย่างต่อเนื่อง ทั้งการคบหากับหญิงสาวที่ทำงานบริการ การลักพาตัว และการทำร้าย หรือแม้กระทั่งการถูกกำจัดโดยคู่แข่งทางธุรกิจ แท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในปี 2012 ผู้เสียหายคือมาโกส อายุ 42 ปีในขณะนั้น เขาเกิดในปี 1970 ที่เมืองเซาเปาโล ประเทศบราซิล เขาเป็นทายาทและ CEO ของบริษัทอาหารชื่อดัง โยคี ในบราซิล ปู่ของมาโกสเป็นชาวญี่ปุ่นที่อพยพมาบราซิล และเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ หลังจากความพยายามหลายชั่วอายุคน บริษัทก็เติบโตอย่างแข็งแกร่ง และพ่อของมาโกสก็เคยติดอันดับหนึ่งในผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในบราซิล มาโกสยังมีงานอดิเรกส่วนตัว เช่น ชื่นชอบไวน์และอาวุธ เขาสะสมไวน์มูลค่ากว่า 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอาวุธยุทโธปกรณ์อีก 500,000 ดอลลาร์สหรัฐไว้ที่บ้าน คฤหาสน์ของชายผู้มั่งคั่งคนนี้ยังเต็มไปด้วยผลงานศิลปะราคาแพง อย่างไรก็ตาม เขาก็มีนิสัยที่ไม่ดีอย่างหนึ่ง นั่นคือการนอกใจ ด้วยทรัพย์สินมหาศาล ชีวิตส่วนตัวของเขาอาจกล่าวได้ว่าวุ่นวายอย่างมาก ข้างกายของมาโกสมักจะมีหญิงสาวสวยชาวบราซิลอยู่เสมอ และด้วยปัญหานี้เขาจึงหย่าขาดจากภรรยาคนแรก มหาเศรษฐีคนนี้มักจะมองหาหญิงสาวสวยผ่านทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีเว็บไซต์มากมายที่ให้บริการค้นหาเพื่อนหญิงแบบมีค่าตอบแทน ในบราซิลมีเว็บไซต์มากมายที่เชี่ยวชาญด้านบริการนี้ ซึ่งเพียงแค่จ่ายเงินก็จะได้รับบริการที่สอดคล้องกัน และหากพูดกันตามตรง มันก็คือการค้นหาบริการทางออนไลน์นั่นเอง ภรรยาคนที่สองของมาโกสคือเอลิเซ่ ซึ่งอายุน้อยกว่าเขา 11 ปี ในปี 2004 มาโกสได้พบกับเอลิเซ่ผ่านเว็บไซต์ลักษณะเดียวกันนี้ ในตอนนั้นเอลิเซ่ก็เป็นสาวบริการเช่นกัน ในตอนแรกความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นเพียงความสัมพันธ์แบบมีค่าตอบแทน เธอเป็นเพียงหนึ่งในเพื่อนหญิงหลายคนของมาโกส แต่เอลิเซ่มีอะไรพิเศษที่ทำให้หนุ่มร่ำรวยอย่างมาโกสรักเธอ และแต่งงานกับเธอเป็นภรรยา เอลิเซ่เกิดในปี 1981 ในครอบครัวที่ยากจนที่เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในบราซิล ซึ่งมีประชากรประมาณ 20,000 คน วัยเด็กของเธอเต็มไปด้วยความโชคร้ายและความยากลำบาก เมื่อเธออายุ3 ขวบ พ่อก็ทิ้งเธอกับแม่ไป แม่ของเธอพาเธอไปอยู่กับยาย แม้ว่าครอบครัวจะยากจน แต่ตาและยายก็รักเอลิเซ่มาก และเธอก็มีความสุขดี เมื่ออายุ 11 ปี แม่ของเอลิเซ่แต่งงานใหม่ และเธอต้องไปอยู่กับพ่อเลี้ยง อย่างไรก็ตาม การแต่งงานของแม่เธอไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ความยากจนดีขึ้น แต่ยังทำให้เอลิเซ่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากยิ่งขึ้น เธอต้องทนทุกข์ทรมานจากการทารุณและการข่มขู่จากพ่อเลี้ยง ขณะเดียวกันก็ถูกเพื่อนรังแกที่โรงเรียน และยังเคยถูกชายแปลกหน้าลักพาตัวไปอีกด้วย เอลิเซ่ตระหนักได้ตั้งแต่เนิ่นๆว่า นี่คือชะตากรรมของคนที่อาศัยอยู่ในสลัม เมื่ออายุ 18 ปี หญิงสาวตัดสินใจหนีออกมา ไปเรียนหนังสือและได้เป็นพยาบาลที่เก่งกาจในเมืองกุริติบา อย่างไรก็ตาม อาชีพแพทย์และพยาบาลจำเป็นต้องเผชิญกับความเป็นและความตาย และการจากไปของผู้ป่วยก็มักจะทำให้เธอเศร้าใจเสมอ เอลิเซ่มีสภาพจิตใจที่ไม่เข้มแข็งพอที่จะทำงานนี้ต่อไปได้ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจลาออก และย้ายไปเรียนกฎหมายที่เซาเปาโล เพื่อหาเลี้ยงชีพและจ่ายค่าเล่าเรียน เอลิเซ่เริ่มทำงานที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน โดยใช้ร่างกายของเธอเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในการเรียนและการใช้ชีวิต เธอลงทะเบียนในเว็บไซต์หลายแห่ง และเริ่มใช้ชีวิตแบบ กลางวันเรียน กลางคืนออกเดท จนกระทั่งในปี 2003 เธอได้พบกับมาโกสผ่านเว็บไซต์พิเศษแห่งหนึ่ง และนี่คือจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ เมื่อมาโกสพบเอลิเซ่ครั้งแรก เขาก็ถูกดึงดูดทันทีด้วยใบหน้าที่สวยงาม และรูปร่างที่มีเสน่ห์ของเธอ หลังจากได้สัมผัสกัน มาโกสก็พบว่าเอลิเซ่แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆ หลังจากคบหากันได้ระยะหนึ่ง เขาพบว่าหญิงสาวที่ดูอ่อนแอคนนี้ กลับมีงานอดิเรกคือการล่าสัตว์เหมือนกับเขา และยังไปล่าสัตว์กับเขาด้วยทำให้ชีวิตของมาร์กออสน่าสนใจยิ่งขึ้น ในความเป็นจริง เอลิเซ่ทำให้มาโกสตกหลุมรักอย่างแท้จริงอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นมาโกสมีครอบครัวอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงรักษาความสัมพันธ์แบบนอกสมรสไว้ เอลิเซ่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าครองชีพอีกต่อไป พวกเขาไปล่าสัตว์ด้วยกัน ท่องเที่ยวไปทั่ว และความสัมพันธ์ก็หวานชื่นมาก ความสัมพันธ์นี้ดำเนินไปเป็นเวลา 3 ปี ในที่สุดมาโกสก็หย่ากับภรรยา และมาอยู่กับเอลิเซ่เพื่อรักษาชื่อเสียงของทั้งสองฝ่าย มาโกสไม่เคยบอกญาติๆว่าแท้จริงแล้ว พวกเขาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับผู้ทำงานบริการ แต่บอกเพียงว่าเอลิเซ่เป็นนักศึกษากฎหมาย 2 ปีต่อมาในปี 2009 พวกเขาจัดงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ และย้ายไปอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูในย่านตะวันตกของเซาเปาโล ชีวิตแต่งงานในช่วงแรกมีความสุขมาก และต่อมาพวกเขาก็ได้ต้อนรับลูกสาวที่น่ารัก ในช่วงเวลานี้ มาโกสยังคงพัฒนาอาณาจักรอาหารของเขาต่อไป ในเดือนพฤษภาคมปี 2012 เขาตัดสินใจขายบริษัทให้กับกลุ่มบริษัทอาหารขนาดใหญ่ของอเมริกา ในราคา 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาสำคัญนี้ มาโกสกลับหายตัวไปอย่างกระทันหัน ทุกอย่างเกิดขึ้นก่อนงานเลี้ยงฉลองการขายบริษัท มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐของเขา ดังนั้นเมื่อมีการแจ้งความคนหาย ตำรวจจึงสงสัยว่าเขาถูกลักพาตัว ทุกคนรู้ดีว่าตระกูลมัตสึนากะเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ ดังนั้นพวกเขาจึงคิดว่าคดีนี้จะเกี่ยวข้องกับการเรียกค่าไถ่ ตำรวจเริ่มสอบสวนเพื่อนร่วมงานและพนักงานของมาโกส ถามว่าช่วงนี้เขาไปสร้างศัตรูกับใครไว้บ้างหรือไม่ ทุกคนต่างบอกว่ามาโกสเป็นคนสุภาพและระมัดระวังตัวไม่เคยมีเรื่องกับใคร พวกเขาไม่คิดว่าจะมีใครสามารถทำร้ายเขาได้ การเจรจาขายบริษัทดำเนินไปอย่างราบรื่นมาก ฝ่ายผู้ซื้อก็เป็นบริษัทที่ถูกกฎหมาย ไม่มีฝ่ายใดได้รับความเสียหาย ถ้าไม่ใช่เรื่องงานแล้วจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่ ตำรวจจึงปรับทิศทางการสืบสวน และเริ่มตรวจสอบชีวิตส่วนตัวของเขา พวกเขาได้เชิญภรรยาของมาโกส คือเอลิเซ่มาสอบถามรายละเอียดให้มากที่สุดเกี่ยวกับชีวิตของเขาก่อนที่จะหายตัวไป รวมถึงตารางเวลาในวันที่มหาเศรษฐีหายตัวด้วย เอลิเซ่ให้การว่า ในวันที่หายตัวไป มาโกสบอกว่าจะเข้าร่วมการประชุมที่ยาวนานกับผู้ซื้อ และในช่วงค่ำก็มีนัดทานอาหารเย็นกับคู่ค้า การประชุมจะยาวไปจนถึงดึกไม่ต้องรอเขากลับบ้าน มาโกสยังบอกด้วยว่าวันรุ่งขึ้นเขามีประชุมเช้า และเพื่อประหยัดเวลาเขาอาจจะนอนที่ออฟฟิศเลย ดังนั้นคืนนั้นเอลิเซ่จึงนอนคนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อตื่นนอน เอลิเซ่ก็พบว่ามาโกสยังไม่กลับบ้าน ในตอนนั้นเธอคิดเพียงว่าสามีของเธอยุ่งอยู่กับงาน จึงไม่สามารถกลับบ้านได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่แปลกคือ หลังจากนั้นเธอก็ไม่สามารถติดต่อมาโกสได้อีกเลย หลังจากได้ฟังคำพูดของเอลิเซ่ ตำรวจก็ยิ่งมั่นใจว่า ปัญหานี้เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรม มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเป็นไปได้มากว่า มาโกสถูกลักพาตัวไปเพราะเรื่องนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็ไม่ได้รับการติดต่อเรียกค่าไถ่ใดๆเลย ตำรวจเริ่มสงสัยว่า ทิศทางการสืบสวนของพวกเขาอาจจะผิด และเรื่องราวอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ครอบครัวของผู้เสียหายเริ่มเป็นกังวล อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ทุกคนกำลังสืบสวน และค้นหาเบาะแสของมาโกสเอลิเซ่ กลับไปที่บ้านพ่อแม่ของสามี และแจ้งข่าวที่น่าตกใจแก่พวกเขา ซึ่งเธอไม่เคยบอกตำรวจมาก่อน จริงๆ แล้วมาโกสไม่ได้หายตัวไป แต่เขาเก็บข้าวของและจากไปเอง พ่อแม่ของสามีเอลิเซ่ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกชายของพวกเขาถึงจากไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ ตอนนั้นเองเอลิเซ่จึงอธิบายว่า มาโกสจากไป เพราะเขาต้องการหลีกเลี่ยงความจริงที่ว่าเขากำลังนอกใจ นี่เป็นครั้งที่สองหลังจากที่พวกเขาแต่งงานกัน ครั้งแรกคือตอนที่เอลิเซ่กำลังตั้งท้องลูกสาว และไปพบข้อความนอกใจของสามี มาโกสได้คุกเข่าขอโทษภรรยา และสัญญาว่าจะไม่ทำอีก เนื่องจากปัญหาสุขภาพ มาโกสจึงมีลูกได้ยากมาก ดังนั้น มหาเศรษฐีคนนี้จึงต้องการลูกคนนี้มาก เขาอิปสนว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขกับภรรยาและลูกที่กำลังจะเกิด เพราะไม่อยากให้ลูกเกิดมาโดยไม่มีพ่อ เอลิเซ่จึงเลือกที่จะให้อภัยสามี หลังจากนั้นเนื่องจากการเกิดของลูกสาว มาโกสก็ควบคุมตัวเองได้ชั่วคราว แต่ไม่กี่เดือนก่อนที่จะหายตัวไป เขาก็เริ่มมีพฤติกรรมลับๆล่อๆอีกครั้ง เอลิเซ่ก็มีหลักฐานการนอกใจครั้งใหม่ของเขาอยู่ในมือแล้ว ครั้งนี้ที่เขาจากไปก็เพื่อหนีไปกับผู้หญิงคนอื่น ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2012 เอลิเซอร์วางแผนที่จะพาลูกสาวกลับบ้านเกิดเป็นเวลา1 สัปดาห์ เพื่อไปเยี่ยมย่าที่ป่วย เธอสังหรณ์ใจว่าสามีของเธอมาโกสจะใช้โอกาสนี้ในการนอกใจ เธอจึงจ้างนักสืบเอกชนให้ติดตามเขา ก็เป็นไปตามที่สงสัยจริง ๆ มาโกสได้พาสาวบริการกลับมาที่บ้าน นอนบนเตียงของพวกเขา และยังพาเธอไปร้านอาหารประจำ นั่งในที่เดิม ดื่มแชมเปญ และแสดงความรักกันอย่างเปิดเผย ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ได้ เมื่อได้รับหลักฐาน เอลิเซ่ก็โกรธมาก วันที่ 19 พฤษภาคม เธอกลับมายังเซาเปาโล และนำเอกสารที่นักสืบมอบให้ไปให้พ่อแม่ของสามีดูเพื่อพิสูจน์ความจริง เอลิเซ่เล่าว่า เธอได้เผชิญหน้ากับมาโกสแล้ว แต่เขาไม่ได้อธิบายอะไร เพียงแค่เก็บข้าวของเงียบๆแล้วก็จากไป เนื่องจากลูกชายเคยมีประวัตินอกใจมาก่อน พ่อแม่ของมาโกสจึงเชื่อเอลิเซ่ พวกเขากล่าวขอโทษเธอ และสัญญาว่าจะดูแลเธอกับลูกสาว ตำรวจหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าจากพ่อแม่ของมาโกส ก็เริ่มเชื่อว่าเขาจากไปโดยสมัครใจ เพราะพวกเขารอมาหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับโทรศัพท์เรียกค่าไถ่ และไม่มีสัญญาณใดที่บ่งชี้ว่ามหาเศรษฐีผู้นี้ถูกพรากชีวิตไป ในขณะที่ตำรวจกำลังลังเลว่าควรจะสืบสวนการหายตัวไปของมาโกสต่อหรือไม่ 5 วันต่อมา เขาก็ได้ส่งอีเมลถึงพี่ชายของเขา ในจดหมายมาโกสบอกว่า เขาจากไปอย่างกระทันหันและขอโทษทุกคน ตอนนี้เขาอยู่ข้างนอก แต่ไม่ได้บอกชัดเจนว่าอยู่ที่ไหน ตำรวจถือว่านี่เป็นหลักฐานว่ามาโกสยังมีชีวิตอยู่ และเชื่อว่ามหาเศรษฐีคนนี้หนีออกจากบ้านเพื่อหลบหน้าภรรยา ดังนั้นพวกเขาจึงยุติการค้นหา อย่างไรก็ตาม นี่เป็นความขัดแย้งในครอบครัว และตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้ แต่1 สัปดาห์ต่อมา ตำรวจได้นำข่าวร้ายมาแจ้งแก่ครอบครัวของมาโกส มีการพบกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ในป่าเปลี่ยว ห่างจากบ้านของมาโกสประมาณ 20 ไมล์ ในกระเป๋านั้นคือร่างของมาโกส ผู้ที่หายตัวไปหลายวัน เศรษฐีท่านนี้ถูกปลิดชีวิตและถูกแยกชิ้นส่วนร่างกาย ตำรวจยังพบกระเป๋าเดินทางอีก2ใบในทุ่งนาและป่า ตำรวจยังพบถุงสีน้ำเงินในพุ่มไม้ใกล้ๆ ซึ่งภายในบรรจุเสื้อผ้าแบรนด์เนมของมาคอส นี่คือหลักฐานสำคัญที่ช่วยตำรวจระบุร่างของเหยื่อได้ การรวบรวมชิ้นส่วนร่างกายทั้งหมดใช้เวลานานมาก ในที่สุด พวกเขาก็ระบุร่างได้ โดยการตรวจสอบรอยฟันบนศีรษะ ยืนยันว่านี่คือมาโกส สาเหตุการเสียชีวิตของชายคนนี้คือถูกยิงที่ศีรษะ บนกะโหลกศีรษะมีรูกระสุน2รู แสดงว่ากระสุนทะลุจากด้านบนศีรษะลงไปที่คาง หลังจากการสืบสวนอย่างละเอียด ตำรวจพบว่ารอยตัดบนร่างกายอยู่ในตำแหน่งที่ง่ายต่อการตัดด้วยมีด และแต่ละรอยตัดก็เรียบเนียนและสม่ำเสมอมาก สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่า ผู้ก่อเหตุมีความรู้ทางการแพทย์ และเข้าใจกายวิภาคของร่างกายมนุษย์เป็นอย่างดี ตำรวจสืบสวนคดีนี้ต่อ เพราะเอลิเซ่เป็นคนสุดท้ายที่พบมาโกส จากสิ่งที่เธอบอก มาโกสเป็นคนเก็บของและจากไปเอง ตำรวจตัดสินใจตรวจสอบวิดีโอวงจรปิดที่อพาร์ตเมนต์ของมาโกสในวันที่เขาหายตัวไป พวกเขาพบว่าเวลา 18:35 นาทีของวันที่ 19 พฤษภาคม สองสามีภรรยามาโกส ได้พาลูกสาวเข้าลิฟต์ พร้อมกับลากกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ นี่คือวันที่เอลิเซ่กลับบ้านหลังจากไปเยี่ยมคุณย่าที่ป่วย ก่อนหน้านี้ มาโกสได้ไปรับภรรยาและลูกสาวที่สนามบิน ตำรวจเห็นทั้งสามคนกลับบ้านด้วยกันและเข้าอพาร์ตเมนต์ไป ตอนนั้นเอลิเซ่คงจะโกรธมาก เพราะมีหลักฐานว่าสามีนอกใจ แต่เธอกลับแสดงท่าทีสงบมาก ในเย็นวันนั้น กล้องยังคงบันทึกภาพมาโกสเดินลงไปรับพิซซ่า หลังจากรับพิซซ่า เขาก็ขึ้นลิฟต์อีกครั้ง และหลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏในวิดีโอวงจรปิดอีกเลย เสื้อผ้าที่เศรษฐีสวมใส่ในวันนั้น เหมือนกับเสื้อผ้าที่พบในที่เกิดเหตุที่ร่างถูกนำไปทิ้ง สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่เหยื่อจะถูกปลิดชีวิตในวันนั้นเอง ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เวลา 11:30 นาทีกล้องบันทึกภาพเอลิเซ่ที่ดูมีท่าทีกระวนกระวาย เธอลากกระเป๋าเดินทางสามใบออกจากบ้านอย่างทุลักทุเล เมื่อเธอกลับมากระเป๋าเดินทางทั้งสามใบก็หายไปแล้ว พฤติกรรมที่ผิดปกตินี้ทำให้ตำรวจสงสัยว่ากระเป๋าเดินทางทั้งสามใบนี้บรรจุสิ่งสำคัญบางอย่างอยู่ การเสียชีวิตของมาโกสต้องเกี่ยวข้องกับเอลิเซอร์อย่างแน่นอน โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่า เธอเคยเรียนและทำงานเป็นพยาบาล ตำรวจจึงคาดเดาทันทีว่า เธอได้ปลิดชีวิตมาโกส ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจจับกลุ่มเอลิเซ่และตั้งข้อกล่าวหาร้ายแรงระดับหนึ่งแก่เธอ แน่นอนว่าเอลิเซ่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่เธอไม่สามารถอธิบายอย่างสมเหตุสมผลเกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางสามใบนั้นได้ และไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมมาโกสถึงถูกปลิดชีวิต และถูกจัดการร่างกาย ในเมื่อเขาไม่ได้ออกจากบ้านไปเลย หลังจากการสอบสวนอย่างยาวนานหลายครั้ง ในที่สุดกำแพงทางจิตใจของเธอก็พังทลายลง เอลิเซ่ยอมรับว่าได้ปลิดชีวิตมาโกส เอลิเซ่เล่าว่าในวันที่ 19 พฤษภาคม หลังจากกลับจากสนามบิน เธอแกล้งทำเป็นใจเย็น ไม่เปิดโปงสามีทันที ทั้งคู่สั่งพิซซ่ามากินเป็นมื้อเย็น อย่างไรก็ตาม ก่อนที่อาหารจะมาส่ง มาโกสดูร้อนรนและไม่สบายใจ เขารับโทรศัพท์สายหนึ่ง และบอกเอลิเซ่ว่าเป็นโทรศัพท์จากพ่อของเขา ขอให้เขาออกไปจัดการธุระด่วน แต่เอลิเซ่รู้ดีว่านั่นเป็นเพียงข้ออ้าง เธอแน่ใจว่ามาโกสตั้งใจจะไปหาชู้รัก ด้วยความโกรธจัด เอลิเซ่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และตะโกนต่อว่าเขาที่โกหกเธอ มาโกสไม่ได้ขอความเมตตาจากเอลิเซ่เหมือนครั้งก่อน เขาเพียงแค่พูดอย่างเย็นชาว่า เอลิเซ่เสียสติไปแล้ว มีอาการหวาดระแวง เป็นคนคลั่งไคล้ อารมณ์ไม่มั่นคง และไม่คู่ควรที่จะเป็นแม่ของลูกสาว คำพูดดูถูกที่รุนแรงเกินไปนี้ทำให้เอลิเซ่เจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง เธอเห็นว่าผู้ชายคนนี้กำลังกลับไปทำพฤติกรรมผิดๆของเขา เห็นได้ชัดว่าเขาต่างหากที่เป็นคนผิด เธอจึงนำหลักฐานจากนักสืบเอกชนออกมาเผชิญหน้ากับสามี หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มทะเลาะกันอย่างรุนแรง มาโกสได้ตบหน้าเธอหนึ่งครั้งทำให้เอลิเซ่มึนงง นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีที่รู้จักกัน ที่มาโกสลงมือทำร้ายภรรยา เอลิเซ่ผิดหวังและขอหย่า แล้วกลับเข้าห้องไปเก็บข้าวของเตรียมจะจากไป มาโกสเดินตามมาและยังคงเยาะเย้ยเธอ บอกว่าเธอสามารถทิ้งเขาไปหาผู้ชายคนอื่นได้ แต่อย่าฝันว่าจะพาลูกสาวไปด้วย เขายืนยันว่าจะไม่ยอมให้เธอได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูก และจะทำให้ทุกคนเชื่อว่าเธอเป็นคนบ้า ในขณะที่ทั้งสองกำลังทะเลาะกันอย่างดุเดือด พิซซ่าก็มาส่งพอดี มาโกสลงไปรับพิซซ่า คำขู่เหล่านั้นทำให้เอลิเซ่ถูกกระตุ้น เธอรู้ดีว่าด้วยนิสัยและทรัพย์สินของสามี เขาสามารถทำเช่นนั้นได้จริงๆ เธอยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ เมื่อมาโกสกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ มือหนึ่งถือพิซซ่า อีกมือหนึ่งเปิดประตูเข้ามา และยังคงเยาะเย้ยเอลิเซ่ต่อไป ในขณะนั้นเอง ความโกรธได้ทำให้เอลิเซ่ขาดสติ เธอหยิบอาวุธออกมาจากตู้ มาโกสเห็นดังนั้นก็รีบพุ่งเข้ามา เอลิเซ่ลั่นไกและเล็งไปที่ศีรษะของเขาตรงๆ ตอนนั้นระยะห่างระหว่างพวกเขานั้นใกล้มาก เมื่อเห็นสามีล้มลงหลังจากถูกยิง เอลิเซ่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก และเต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัว หลังจากทำทุกอย่างลงไปแล้ว เอลิเซ่ตระหนักว่าไม่มีทางถอยกลับ เธอไม่ต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่หลังลูกกรง และกังวลว่าลูกสาวจะสูญเสียทั้งพ่อและแม่ ดังนั้นจึงตัดสินใจปกปิดอาชญากรรม เพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษ เพราะก่อนหน้านี้ มาโกสก็เคยสอนเธอถึงวิธีจัดการร่างกาย เช่น วิชากรีดผิวหนัง เลาะกระดูก เธอใช้ทักษะที่สามีเคยสอน ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการจัดการส่วนที่เหลือของเขา ใส่ลงในกระเป๋าเดินทาง3ใบ ขณะที่เธอทำสิ่งเหล่านี้ ลูกสาววัย2 ขวบของเธอก็ยังอยู่ในบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้หญิงคนนี้ใช้น้ำยาฟอกขาวทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์ แล้วขับรถนำกระเป๋า3ใบไปยังป่ารกร้าง ห่างจากเมืองเซาเปาโล 20 ไมล์เพื่ออำพราง เธอกลับมาที่บ้านและแสร้งทำเป็นภรรยาที่กำลังเศร้าโศก ในตอนนั้นคนที่ได้พบเจอกับเอลิเซ่ต่างก็คิดว่าความเศร้าโศกของเธอเป็นเรื่องจริงไม่ใช่การเสแสร้ง วันที่ 4 มิถุนายน 2012 เอลิเซ่ก็ถูกจับกุมอย่างเป็นทางการ ในการพิจารณาคดีในเวลาต่อมา ทนายความของเอลิเซ่ได้ยื่นหลักฐานเรื่องที่มาร์กออสนอกใจ โดยอ้างว่านี่เป็นคดีที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ เพราะมาร์กออสนอกใจและทำร้ายภรรยาทำให้เอลิเซ่โกรธและตอบโต้กลับไป อย่างไรก็ตาม ฝ่ายอัยการกลับมีความเห็นที่แตกต่าง พวกเขาชี้ให้เห็นถึงข้อสงสัยหลายประการ ประการแรก เอลิเซ่บอกว่าสามีของเธอเดินมาจากทางเดินและเธอได้ลั่นไก แต่ผลการชันสูตรร่างกายกลับพบว่ากระสุนเข้าจากด้านบนศีรษะและทะลุผ่านคาง บาดแผลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในระยะประชิดมาก และเนื่องจากความแตกต่างของความสูงระหว่างสามีภรรยา หากมาโกสไม่ได้กำลังนั่งหรือนอนโดยไม่ทันป้องกันตัว ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เอลิเซ่จะก่อเหตุได้ ทนายฝ่ายจำเลยอธิบายว่า มาโกสขณะที่พุ่งเข้ามาได้ก้มศีรษะลง และสั่งให้เอลิเซ่ลั่นไกทำให้กระสุนเข้าที่ด้านบนศีรษะ แต่ตำรวจเชื่อว่าเอลิเซ่ได้วางแผนปลิดชีวิตสามีไว้แล้ว เธอฉวยโอกาสตอนที่มาโกสลงไปรับพิซซ่า หยิบอาวุธบรรจุกระสุนแล้วซ่อนตัวอยู่หลังประตู หลังจากนั้นเมื่อมาโกสเข้าบ้านมา เธอก็ลงมือกับเขาทันที อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ก็ยังไม่สามารถอธิบายเกี่ยวกับมุม และอัตราส่วนความสูงระหว่างคนทั้งสองได้ ดังนั้นมีเพียงเอลิเซ่เท่านั้นที่รู้ความจริง ยังมีข้อสงสัยอีกประการหนึ่ง ในปอดของมาโกสมีเลือด ซึ่งแสดงว่าเขาไม่ได้เสียชีวิตทันทีหลังจากถูกยิง อาจเป็นไปได้ว่าเอลิเซ่เพื่อระบายความโกรธได้เริ่มจัดการร่างกายสามีในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ การเสียชีวิตของมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ได้สร้างความฮือฮาในบราซิล พร้อมกับข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับว่าเอลิเซ่ปกป้องตัวจริงหรือไม่ ตลอดการพิจารณาคดี มีการนำเสนอความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันมากมาย ในที่สุด ในการพิจารณาคดีเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2016 ศาลตัดสินว่าเอลิเซ่มีความผิด และตัดสินลงโทษจำคุกเธอ 19 ปี 5 เดือน นี่เป็นผลลัพธ์ที่ไม่เป็นที่พอใจทั้งฝ่ายอัยการและฝ่ายจำเลย หลังจากถูกตัดสินลงโทษ เอลิเซ่ถูกคุมขังในเรือนจำแบบปิดในเซาเปาโล และจะได้รับการปล่อยตัวในปี 2035 นับตั้งแต่ถูกคุมขังในปี 2012 เธอก็ไม่เคยได้พบลูกสาวอีกเลย เอลิเซ่ทำงานในแผนเย็บผ้า และสามารถหารายได้ รวมถึงมีสิทธิ์ลาพักได้ ถึงกระนั้นแม้ในช่วงที่ลาพักออกจากเรือนจำชั่วคราว ครอบครัวของมาโกสก็ห้ามไม่ให้เธอพบกับลูกสาว ผู้หญิงคนนี้ต้องทำรูปภาพขึ้นมาเอง เพื่อแสดงความรู้สึกคิดถึงลูก แต่ก็ยังต้องใช้ชีวิตในวันเวลาที่ยาวนาน ปราศจากอิสรภาพ คดีฆาตกรรมจากความรัก แต่เป็นอุทาหรณ์ที่ลึกซึ้ง เมื่อการโกหกยืดเยื้อ เมื่อบาดแผลทางใจถูกผลักดันจนถึงขีดสุด ความรักก็อาจกลายเป็นดาบสองคม ที่พรากชีวิตไม่ใช่แค่คนเดียว แต่คือทั้งครอบครัว มาโกสเสียชีวิต เอลิเซ่สูญเสียอิสรภาพ และเด็กคนหนึ่งต้องเติบโตมาโดยไม่มีทั้งพ่อและแม่ คุณอาจจะรู้สึกโกรธแค้น คุณอาจจะรู้สึกเห็นใจ แต่แน่นอนว่าคุณจะไม่มีวันลืม มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับคดีนี้กัน คุณคิดว่าเอลิเซ่เป็นฆาตกรเลือดเย็น หรือเป็นผู้หญิงที่สิ้นหวัง อย่าลืมติดตามชมคดีต่อไป ที่ซึ่งความจริงมักจะเยือกเย็นกว่าที่จินตนาการไว้